EP พิเศษค่ะสำหรับนิ่งเฮียตอนสุดท้ายค่ะวันนี้ยงบ้างครับด,ด,ดูร่วมกัเบเฟนเลยพี่พี่สี่กับนุน่อูก่อนแล้วกับค่ะก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนมาดูกับพวกเราด้วยครับแล้วก็ดูตั้งแต่ EP แรก EP พิเศษแรกแล้วก็ตอนสุดท้ายทุกคนก็ยังมาดูด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่คอยพพอร์ตพวกเราชาวนิ่งเฮียนะครับแล้ววันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วก็ ใจหายเหมือนกันครับไม่อยากให้จบแต่ว่าก็ต้องจบก็ก็ถึงวันที่ต้องจบแล้วครับแต่ว่ายังมีแฟนคอนอีกใช่ทุกคนก็ยังอยู่กันนี่เฮียได้อีกหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ครับพี่สีใจวิวไหมคะใจสุดท้ายแล้วใจวิวไหมนิดนึงครับนิดนึงครับผมก็แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ส่งฮิ่งเฮีมาแบบว่าสุดฝั่งแล้วอะไรเงี้ยจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีตัวละครนี้แล้วเฮ้ยมีสิมีตัวละครนี้อยู่นะครับผมหมายว่าส่งเข้ามาถึงฝั่งแล้วอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ดวดทุกคนรู้สึกว่ามันเราชอบฟีลลิ่งเวลาดวดทุกคนมากอะไรเงี้ยเวลาทุกคนรีแอคหรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ยมันได้อะทะรดในการดูด้วยรู้สึกแฮปปี้มากๆก็คืออย่างวันนี้ก็คือจะเป็นฉากมารวมงานแต่งงานเราใช่ประหนึ่งเหมือนทุกคนมานั่งแต่คืนงานแต่งงานครับพี่นี่ครับมารวมเป็นสกิบยัใช่ไหมครับ แฟนๆมาร่วมเป็นสกิมพยานในวันนี้ใช่ไหมครับอาจจะจบแบบดราม่าก็ได้ใครไปรู้ออ้าสองชุดห <laughs> นึนน่งอีกเหรอไม่มีแล้วไม่มีจร <laughs> <laughs> ิงๆมันเป็นไงบ้างฉากที่ถ่ายทำไปเพราะเห็นมีพายุมีทะเลมีมลมอุปสรรคยังไงบ้างก็ทุกๆเรื่องก็มีอุปสรรคอยู่แล้วแหละครับ <laughs> แต่ว่าหนูกับฮิเลียนจะผ่านมันไปได้ยังไงใช่วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับอุปสรรคทุกอย่างมันก็เหมือนการพิสูจน์แบบ ความรักซึ่งกันและกันครับผมว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยกันยังไงครับใู้พ,พูดต่อไปบ้างค่ะผู้ที่2อย่างนานครับก็จริงๆตอนที่เราดู EP พีหนึ่งด้วยกันก็หลุดกันที่นี่นะครับแล้วก็ EP จบแล้วก็มาดูที่นี่เหมือนเดิมก็รู้สึกว่าเป็นเป็นน่าจะเป็นโมเมนต์พิเศษนะทั้ทงอันน่าจะมีทั้งความสุขด้วยแล้วก็ ความเศร้าด้วยนะครับที่จะเป็นอีพีสุดท้ายแล้วแต่ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับพวกเราก็จะอยู่งนี้ไปตลอดเลยนะครับก็ไงก็เป็นอลังใจพวกเราตลอดตลอดไปนะครับเพราะจริงๆก็คือเราส่งต่อให้พวกเขาจริงๆเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะไปเห็นเฮียเฮียเรียนกับหนูเกเกอในในดื้อเฮียแซมแซมไปยังไม่หายไปไหนแน่นอนยังเล่นสนกันอยู่ครับเพราะว่าต้องไปแบบว่าสั่งสอนเฮียอีหน่อยครับผมดื้อนักไงทำชื่อเรื่อง ดื้อหนักสปอร์นี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเดื้อของเราเนี่ยเหี้ยเหรอครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็อยู่ในช่วงทบทวนบทครับผมแล้วก็เข้าตัวละครเพราะว่าต้องต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ฮะทั้งทั้งเฮียีแล้วก็คนเดียวด้วยจากจากนี่เฮียไปเป็นดื้อเฮียครับต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ด้วยเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะก็ก็จะช่วงนี้จะเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับผมก็รอติดตามนะฮะอย่างคู่เราคำพูมากขึ้นไหมอะไรนะครับพูดมากขึ้นมมัััั้้ยอออออ๋พพููดดทงงเรรรรรื่่่แนนนนคคคคบบบาาาาญะถก ถ้าผมพูดจะคิวฝีปากสกิลกันพูดมันจะแบบมากขึ้นหรอครับเยก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขึ้นแต่ว่าอาจจะพูดแล้วได้ได้ได้บทมากขึ้นพูดอิมแพคมากขึ้นแล้วก็พูดในแง่ของที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างงี้มีต่อไม้ต่อกรยังไหมครับเียอ้ยน่าจะทางเรื่องครับผมใช่ครับกู้เราครับสรุปว่ายังไงนั่นคือนอนแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหม EP สอ๋อ ก็จบที่นอนครับผมใช่ได้ทำอะไรครับใช่ครับก็ตามนั้นแหละครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดูเรียกว่าโมเมนต์ที่ภูมิใจซึ่งตอนตอนที่เราถ่ายตอนนั้นก็รู้สึกแฮปปี้และภูมิใจด้วยกับคู่สองคนนี้ครับเพราะว่าในเรื่องพวกเราก็เป็นแก๊งเพื่อนด้วยกันครับก็เลยแบบมีความสุขที่เห็นเพื่อนแบบไปได้ดีครับแบบแฮปปี้แบบแฮปปี้ครับ มันจบที่นอนแล้วมันมีฝนต่อเนี่ยครับบอก่อนฝันดีแต่ฝันดีครับรู้สึกแฮปปี้ครับใช่ในวันนั้นฮะฝันดีในอีพีนี้ตื่นเลยอาจจะละมงละเมอฮะต้องรอดูตอนฝนตกอีกทีครับว่าเราจะมีแก้ปัญหาอะไรกันบ้างฮะโอเเราเราก็มาดูอีพีสุดท้ายพร้อมกันนะฮะซึ่งผมก็ยังจำความรู้สึกตอนวันแรกๆที่เรามามาสัมภาษณ์ตรงนี้ซึ่งบรรยากาศก็แบบรู้สึก ยังยังเหมือนเดิมับยังยังมีแบบนักข่าวสัมภาษณ์ต่างๆก็รู้สึกแฮปปี้เราอบอุ่นเหมือนเดิมครับหัวเราะเลยนะแค่เราคิดว่าแบบแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เลยหัวเราะครับพอจบซีรีส์ก็คือสารต่อที่เลยจริงจริงตีมันเป็นยังไงจริงเนี่ยคอนเสิร์ตนี้ เป็นคิวทิ่พายคิวตี่เลิฟครับผมก็เหมือนการอมอบความรักให้กับทุกคนนะครับอย่างที่ทุกคนมอบความรักให้กับนิ่งเฮียคิวทีพายเราก็เหมือนแสดงความรักกับในการทําคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผมใช่ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าสุดพิเศษแน่นอนครับผมอย่างที่พี่อ๊อฟเคยทำคอนเสิร์ตได้มีฟีดแบกแบบทุกอย่างแบบจัดเต็มมากเวอร์แบบ วาเลนตี้มีครบทุกรถแน่นอนใช่ละครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของคิวที่ไพที่ทำแฟนคอนด้วยกันนะครับผมใช่กี่ชั่วโมงครับคอนเสิร์ตครั้งนี้คอนเสิร์ตสิบแปดครับไม่รู้ติดหนุ่มมาเลขสิบแปดครับยามไปอาแฉะเลย <c oughs> จริงๆในแต่ละคู่ช่วยดีไซน์ไม่ว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนในจริงจริง,รงเราก็มีแอบซุ่มซอมมาแล้วครับคุยกันมาแล้วอาจจะมีโชว์พิเศษเพิ่มถ้าอยากโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโชว์แต่ละอย่างเป็นยังไงครับผมแต่รับรองว่า แสงเสียงโปรดักชันเต็มแน่นอนยิ่งกว่ายิ่งกว่าทุกคอนเสิร์ตที่ทํามายิ่งกว่าดูมินดีแลนหรือว่าซีมิโชหรือว่ามิจิเ์ทุกคนเลยครับผมใช่จริงๆมันกดดันมาเพราะว่าเราก็ทํามาในทุกรูปแบบพูดปุ๊บกดดันเลยครับกดดันไหมกดดันแต่มันก็ท้าทายเนอะ หมือนแบบแต่ละคู่ครับแต่ละคู่จะได้ทําอะไรในสิ่งที่บางคู่ที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ลองทำครับก็จะมีเสนอกันไปบ้างกับทีมงานแล้แบบเออเราอยากอยากรอโชว์แบบนี้อยากรอโชว์แบบนี้ดูหรือว่าบางคู่ที่แบบเก่งในด้านใดนอยู่แล้วเงี้ยครับก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกครับผมก็ได้มีการคุยกันแล้ววางกันแล้วครับผมก็ยังไงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแน่นอนครับในในวันนั้นครับเตรียมตัวันครับก็ช่วงนั้นเราก็จะลุยเต็มที่ฮะน่าจะแบบ หนักๆเลยครับ hey, เพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าต้องทําใจนะทุกคนทําใจไปเลยนะใช่ทาไม่ทันเป็นชนีพิเศษที่สุดผเรียนฟมตร่างกายรอและใช่ถ้าไม่ทันก็จะทําเหมือนป๊อปปี้ฮะไม่รับงานไม่ทันยังไงก็ต้องทันยแต่ละคู่ได้ไหมว่าแต่ละคู่ใส่ความเป็นอะไรในไอเดยการอู่บ้างนิเพราะว่าเราก็ทํามาทุกอย่างแล้วอุ่ยไม่ทุกอย่างคมับมันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่เนี่ยนึกออกเลยที่อยากจะเสนอเขาเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำ อันนี้คือต้องทำคู่กันมาหรือว่าต้องทำแยกกันเลยก็มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่อาจจะแบบไปฟิตติลลิ่งกับใครไหมตรงนี้บางทีก็อยากเต้นเหมือนกันอยากเท้าเป็นไฟเหมือนกันใช่คู่นี้เต้นเก่งไงอยากเต้นบ้างคใช่อยากบินไหมล่ะคู่นั้นอ๋ออยากคนบินไปแล้วอาจจะมียูโอนั่งนั่งนั่งแหวนนั่งแนนับนั่งนั่งแหวนอาจจะไดนั่งยูโอแบบลอยอยู่ในหอแล้วลอยวนไปใช่ครับ อย่างเช่นพี่แม็กอาจจะขี่แล้วเสาทะลุจอ,อมาเลยพี่แม็กถามว่าพี่แมก็มกถา,างราออครับแม็กกััยังไงพี่แม็กนอแล้วแม็กกันัดก็จะได้เห็นจะได้เห็นในด้านที่เรายังไม่เคยเห็นครับอย่างอย่างแม็กบางทีอาจจะยงังด้านใดที่ยังทําไม่แข็งหรือว่ายังไม่เก่งในด้านนี้ก็อาจจะอาจจะได้เห็นในด้านนั้นมากขึ้นครับหรือว่าอะไรที่ยังไม่เคยเห็นได้โชว์กันก็จะได้เห็นอีกเพิ่มมากขึ้นครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโชว์นี้ก็จะ เป็นโชว์ที่ทุกคนจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับอยากให้แต่ละคู่ขอบคุณ,คณแฟนๆที่เขาเชียร์จนมาถึงวันนี้ปนนเป็นตำนานแล้วเป็นตำนานเลยเดลิเจนครับมาค <c oughs> รับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนคเลยนะครับ <c oughs> ที่สนับสนุนพวกเราชาวคิวทีพายตั้งแต่วันแรกที่ออนนะครับภาพปกติเมื่อปีที่แล้วจนมาถึง วันนี้คิทตี้พายทูยูภาพพิเศษ EP สุดท้ายออนแล้วและกำลังจะมีแฟนมิ e ติ้งคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วครับครั้งแรกครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สพอร์ตพวกเราแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังอยากมีทุกคนอยู่นะครับจะยัง <ś enders> อยากให้ตัวละครทุกตัวหนูเกื้อเฮนเรียนคนเดียวเฮียซินเสมอแล้วก็เหนือแล้วก็ตัวละครตัวอื่นอยู่ใน,ในใจของทุกคนไปแบบนี้ตลอดเลยครับหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดเลยครับครับเนินจอดลงให้แล้วนะเดี๋ยววันนี้ได้รับเลยเดี๋ยวเพิ่งซีก็ไม่นันะครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรงซัพพอร์ตจากทุกๆคนนะครับผมก็จะเหมือนกับจะไม่มีพวกเราจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับผมก็ยังไงอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทั้งวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตต่อๆไปด้วยนะครับ ได้ครับแล้วผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ซัพพอร์ตพวกเราตั้งแต่วันแรกที่จัดที่นี่เลยก็ก็ขอบคุณนะครับทุกกําลังใจที่ส่งให้พวกเรานะครับทาให้พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากมือมั่นใจใพวกเราในอนาคตด้วยแล้วก็ <c oughs> อย่าลืมมาแฟนคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับใ <c oughs> ช่ครับคือการกัน กดบัตรนะครับแฟนๆตั้งตารอแน่กดบัตรครับใช่ครับกดบัตรวันที่4กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็มาเจอกันวันที่11มีนาคมครับผมใช่มาดูกันเยอะนะครับพาดิกเก็ตเมเจอร์ครับมาดูกันเยอะนะครับผมฝากซัพพอร์ตพวกเราด้วยก็ยังขอบคุณเหมือนกันเห็นทุกคนได้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับคิวที่พายทุกคนที่ทําให้พวกเรามีวันนี้นะครับผมก็ฝากไม้ต่อนะครับดื้อเฮียนะครับผมพี่เจต นะครับอนนนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของดูมันดิในปีหน้าเอ้ยปีนี้อ่าปีหน้าด้วยละกันแต่ปีนี้ก่อนครับผมก็มาดูกันเยอะนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ